ก็เริ่มต้นคงเป็นเรื่องของโลโก้ที่ก้อยการจัดวางโลโก้ของก้อยค่อนข้างจะ เน้นภาพลักษณ์เป็นส่วนใหญ่คืออันดับแรกเลยว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะจับลูกค้าในระดับกลางถึงระดับสูง แต่เมื่อมาพิจารณาหลังจากเรียนคอร์สนี้ไปแล้วก็คิดว่าการที่เราจะไปเป็นสัตว์เล็กในป่าใหญ่มันยาก เพราะฉะนั้นก็เลยได้ความคิดใหม่ว่าถ้าเราจะเป็นสัตว์ใหญ่ในป่าเล็ก เราจับกลุ่มตลาดที่ลงมาหน่อย แต่ว่าเรามี power ในการทำการตลาดที่ดีกว่ามากกว่าและชัดเจนกว่าจับลูกค้าได้ดีกว่า มันก็หมายถึงสิ่งที่เราจะ success ในธุรกิจของเราได้ค่ะ ต่อมาเป็นคอนเซปต์ของ product คู่แข่งของก้อยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างได้รับการยอมรับในเรื่องของภาพลักษณ์แม้ว่าเบื้องหลังของเขาจะเป็นยังไง จะเป็นจากจีนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คือเขาสร้าง story ของเขาว่าเขามี image ที่ดี และราคาเขาจับได้สูง สิ่งที่ก้อยทำออกมาได้คือ ในองค์กรที่ใหญ่สิ่งที่ที่ คนหรือลูกค้ารับไม่สามารถรู้สึกได้เลยนั่นก็คือความเป็นกันเอง หรือความรู้สึกเหมือนครอบครัวเพราะเขาก็จะทำลักษณะของ business ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าในแบรนด์ของก้อยค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องคอนเซ็ปต์ว่ากระเป๋าดีๆไม่จำเป็นต้องแพง เพราะก้อยพอใจในกำไร supply demand ของก้อยก้อยรู้สึกว่าโอเคก็หยุดของเว็บไซต์ก็จะเป็นกระเป๋า อันนี้ก็จะเป็นของที่บ้านก้อยนะคะ ที่บ้านก้อยทำทั้งหมด รวมถึงในเรื่องของการจัดก้อยจะเน้นเรียบๆโทนสีขาว เพราะว่าก็ต้องการทำให้ตัวกระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะของก้อยที่เป็นถุงเท้ามันเป็นโทนดำและน้ำตาลอยู่แล้ว ให้มันเด่นขึ้นมา แล้วก็จะมีตอบรับคือพยายามที่จะจับกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้น แล้วก็เลยพยายามทำไม่ให้มันมันดูหนักไปทางแบบ ผู้ใหญ่มากนะก็ยังอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นได้บ้าง แล้วก็ผู้ใหญ่ได้บ้างมีการสวิตช์ของของกลุ่มลูกค้าสองสองกลุ่มนี้ได้ แล้วก็ ความวาไรตี้ของสินค้าเนี่ยค่ะก็จะมีในเรื่องของก้อยขายกระเป๋าหนังก็เลยคิดขึ้นมาว่าถ้าเราไปหาสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังมาด้วยล่ะ มันก็จะเปิดช่องทางในการที่เราจะขายของได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ขายแค่กระเป๋าอย่างเดียว และมีพวกเข็มขัดก็คือจะเป็นพวกเครื่องหนังทั้งหมดที่ที่คิดว่า โรงงานของก้อยผลิตขึ้นมาได้และ support ในส่วนนี้ก็จะนำมาลงในเว็บไซต์ ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ